มาเรียนรู้การทำประมงมาตรฐาน GAP ep 2 สุขลักษณะฟาร์ม เกษตรกรต้องให้ความสำคัญในการจัดการสุขอนามัยฟาร์ม ด้านการปนเปื้อนเชื้อจากขยะสิ่งปฏิกูล หรือสิ่งขับถ่ายที่อาจจะปนเปื้อนลงสู่บ่อเลี้ยงได้ โดยมีรายละเอียดตามข้อกำหนดดังนี้ 1. มีการจัดการระบบน้ำที่เหมาะสม น้ำทิ้งจากบ้านเรือนต้องแยกจากระบบการเลี้ยง 2. ห้องสุขาแยกเป็นสัดส่วนห่างจากบ่อเลี้ยง และมีระบบจัดการข้อเสียอย่างถูกสุขลักษณะ 3. จัดอุปกรณ์เครื่องมือรวมทั้งปัจจัยการผลิตสะอาดในบริเวณฟาร์มให้เป็นระเบียบสะอาดสุขลักษณะเสมอ 4. มีระบบจัดการเก็บขยะที่ดี เช่น ถังขยะที่มีฝาปิดที่มิดชิด ช่วยป้องกันแมลงวัน หนู แมลงสาบ และการคุ้ยเขี่ยของสัตว์ได้ การเก็บเกี่ยวและการขนส่ง การจับและการขนส่งที่ดีจะช่วยทำให้สัตว์น้ำอยู่ในสภาพที่ดี มีคุณภาพสะอาดปลอดภัย 1. วางแผนเก็บเกี่ยวผลผลิตถูกต้องตามความต้องการของตลาด และมีหนังสือกำกับการจำหน่ายสัตว์น้ำและลูกพันธุ์สัตว์น้ำ 2. มีการจัดการและดูแลรักษาสัตว์น้ำอย่างถูกต้องสุขลักษณะระหว่างการเก็บเกี่ยวและการขนส่ง เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภค 3. ผลผลิตสัตว์น้ำที่เก็บเกี่ยวต้องไม่มียาหรือสารเคมีตกค้างเกินมาตรฐานกำหนด การเก็บข้อมูล มีการใช้สมุดบันทึกการจัดการเลี้ยง การให้อาหาร การตรวจสุขภาพ การใช้ยาและสารเคมีอย่างสม่ำเสมอ และบันทึกข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน ก็จบลงแล้วครับ การทำประมงมาตรฐาน GAP หากผู้ดูหรือผู้ฟังที่สนใจสามารถกดติดตามช่องได้เลยครับ